พี่พี่อะไรนะไอเบียร์มันไม่ทำตามที่ผมบอก
ปูดแล้วเอายังไง
พี่พี่ ผมไปดูน้องมันทำมันไม่มันไม่ทำตามที่ผมบอก
คือยังไง
ให้ไปวางพอดยึดขาที่ว่ามันเป็นขาตั้งยื่นออกมาของป้ายเราครับ
เหรอโอ้
เป็นขาใส่บูทนะครับ
วันจันทร์แต่เช้ามันเอาอีกแล้วเหรอ
ครับผม
คือยังไงสอนไปแล้วแต่มันไม่จำ
บอกบอกไปแล้วมันก็
ไม่สนใจ
ไม่ทำตามไม่ใส่ใจครับ
เหรอแล้วมันก็เลยทำไม่ได้
มันก็เลยไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวขาไปเอียงอีกตอนไปติด
งานตัวอักษรไฟออกหลังขาลอย
ใช่ครับ
อ่ะตามมาดูดิไหนมนุษย์เจ้าปัญหา ยังไงเองมีอะไร
ผมก็ไม่รู้จะทำไงพี่ผมไม่รู้จะติดยังไงให้มันตรงนั่นน่ะกระดาษก็ปลิว
เหรอ
ตัวอักษรก็ติดไม่ตรงผมไม่รู้จะทำไงแล้ว
เออ อ่ะ
ผม mark แล้วก็ไม่ตรง
มันเอียง
มันเอียงครับ
เออ ทำไงล่ะเนี่ยขาเอียงด้วยเดี๋ยวเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
ไม่ตรงสักรูเลยพี่
เออ
ผมก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว
อ่ะไม่ตรงเลย เออ เพื่อนๆเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่าครับติดตัวอักษรขาลอย ติดเอาพอดแบบติดไปแล้วไปติดที่หน้างานแล้วติดแล้วตัวมันเอียงตัวมันไม่ตรง อ่ะคลิปนี้เรามีคำตอบอ่ะโอเค มาดูตรงนี้เลยอ่ะไหนตุ๊
ครับผม
ลองสาธิตให้เพื่อนๆเขาดูหน่อยสาธิตให้ น้องเบียร์เขาดูหน่อยว่าเราทำยังไงในการทำให้มันตรง
ก็ ทำให้มันตรงเราก็ มาร์คขามันไว้นะครับ
เอาตัวนู้นมา mark ใส่แบบ
ใช่เนี่ยคือวางอย่างนี้ปุ๊บ เราก็ mark ขาตัวลากมันเพื่อจะเสียบเข้าตัวบูทรับมันครับ
อ่า
เสร็จแล้วผมก็จะวางใส่ พี วี บอร์ดเรานี่แหละธรรมดานี่แหละหาเสร็จ
อ่า
แล้วเราก็มาตอกเพื่อจะวางขามันอย่างนี้ครับ
อ่า
ก็อธิบายน้องไว้นะ
อ่า อ่าอีกอีกขาหนึ่งไปด้วย
นี่ครับ อันนี้ขาหนึ่งมันมีสามขาป้ายนี้
ลงหลุม อ่ะโอเค
นี่ครับ
อ่ะเอากล่องนั้นมา
แล้วบูทวางเนี่ยมันจะเป๊ะเลยคราวนี้เวลาเราไปยึด ง่ายๆไม่เสียเวลาด้วยครับ
อ่า
เนี่ยเราก็ยิงน็อตอัดกับผนังเข้าไปเลย
เนี่ยอย่างเงี้ยคือแผงตัวเนี้ยเขาเรียกว่ากระดานวิเศษเพื่อนๆ
กระดานพิเศษ
คือแผ่น พี พี บอร์ดแผ่น แผ่นพอดแบบเราเอามาทาบกับแผ่น P บอร์ดเสร็จปุ๊บแล้วเราเวลาเรายกเนี่ยเรายกทั้งแผ่น พี พี บอร์ดนี้ไปเลยแต่ก่อนที่เราจะยกไปติดหน้างานเราต้องเตรียมงานที่นี่ก่อนก็คือเตรียม mark ขาใส่แบบนี้แล้วก็เจาะรูไว้แบบนี้พอไปถึงปุ๊บเราก็เอาตัวเนี้ย
ครับผม
อัดเข้าผนังเลยแล้วก็ยิงน็อตเข้าไปเลยอ่ะไหนลองเอาตัวมาสวมดูดูว่ามันตรงไม่ตรงแบบที่เขาว่า
ตัวเราสวมสมมุติเรายึดน็อตไปแล้วนะครับ
อันนี้ยึดน็อตไปแล้วนะยึดน็อตผนังเป็นไม้นะก็ยึดน็อตแล้วเอาตัวเนี่ยสวมเอาขาสวม
ครับผม เราสวม มันก็จะเป๊ะพอดีมันแหละครับเพราะว่าเรา
อ่า
mark ไปแล้วจะฟิตสีหน่อย อ่า เนี่ยครับแล้วก็ค่อยๆตบลงครับ
อ่า อ่าเห็นไหมเพื่อนๆ คือถ้าเกิดว่าเอากระดาษไปอย่างเดียวอ่ะกระดาษมันพิ้วไปพิ้วมาเราดึงตึงเดี๋ยวโยนเดี๋ยวมันโอกาสที่มันผิดไปประมาณสักเซนหนึ่งสองเซนอย่างเงี้ยตัวหนังสือก็ล้มหมดแล้วนึกออกไหมเพื่อนๆแต่ถ้ามันเป็นกระดานพิเศษอย่างเงี้ยมันก็ เขาเรียกว่าตึงแบบมันก็เป๊ะแล้วยิ่งเราเตรียมขาอย่างนี้ไว้ล่วงหน้าด้วยก็ไม่มีปัญหาโอเคคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เข้าใจหรือยังครับคุณเบียร์
เข้าใจแล้วครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
อ่าโอเคปิดเลยไป